เกือบ นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรครับเจริญพรพี่บุญผ้ารวยเนาะกับ
บุญพระรวยครับบุญพระรวยครับ
บุญผ้ารวยกับทีมงานเนาะสุคนเนาะอ่าเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะมามื้อนี้เนาะ
ครับผม บ่ได้ มามื้อนี้ก็มาเอาเรื่องน้ำอาจารย์แล้วเพราะว่า อ่ามี วงในเพิ่นโทรมาบอกว่า เลขอาจารย์เขาสามงวดเลยเด้ คันบ่มาผมบ่มาตามหลายงวดเลขอาจารย์เขาโอ้ยผมเสียดายอยู่เด้อาจารย์
ครับ กับว่ากะสิโทรหาอยู่โทรหาพี่บุญอยู่
ครับ
อ่า กับพี่บุญก็บ่ค่อยว่างเนาะงานหลายเนาะ
ผมผมว่าใครว่างเดี๋ยวนี้ค่าสั่งพญานาคซอยกระเจ้าให้มันแล้วมันตัวกัน
โอ้สาธุสาธุอ่า
อืมแต่ว่า
ใกล้สิแล้วแล้วบ่เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวนี้บอกเพิ่นเริ่มทุบนะเพราะว่าพญานาคเพิ่นอ่าเพิ่นสั่งมาสี่ปีเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาสี่ปีเฮ็ดเข้าโค้งไว้มันหลายปีมันก็แตงตัวปูนแห้งๆของเอาโอบไว้บางๆนึงยังบ่ใส่เกล็ดมันบ่ล่ะ
อืม
มันแห้งบัดนี้
ห้วยพญานาคอยู่หั่นเพิ่นว่าสิให้เจ็ดอยู่เด้
ฮะ
เพิ่นให้เจ็ดอยู่เด้อยู่หั่นน่ะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่พุ่นแล้ว
แม่นบ่
เออเพิ่นบอกมา มีเจ็ดเด้
แน่ แม่นบ่
แม่น
อ๋อเนี่ยเห็นบ่ กันเว้าแต่ นั่นโลดที่อาจารย์ก็ได้
นี่สิแม่น
อย่าฟ้าเว้าผมสิขนคิงลุกเดี๋ยวอย่าฟ้าเว้าว่านี่
นี่สิแม่นเจ็ดหกสามก็บ่รู้บ่ล่ะ
นี่
นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
เอาอาจารย์ลอง อันเบิ่งให้แน่ว่าเป็นแต่แล้วแต่ตัวบ่พญานาคสองรูปสององค์ ที่กำลังปั้นอยู่นี่แล้วอยู่เนาะ
แล้วครับ คัน แล้วคันมีพี่บุญอยู่น่ะแล้ว
โอ้สาธุ ให้มันแล้วมันตัวในตัวผมอยากให้แล้วอยากตัวอยากมา เฮ็ดอยากมาเอื้อนคนมาซื้อที่ให้อาจารย์มาแม่นอย่างนี้เดี๋ยวนี้
อืมสาธุสาธุครับ
สาเหตุที่สิได้อ่าสิได้ขยายวัดออกไปเนี่ยสาเหตุเกิดจากหยังอาจารย์
เกิดจากเอ่อที่นี่เนาะมันเป็นที่พักสงฆ์เนาะ
ครับผม
อ่าเป็นป่าชุมชนจังซี่เนาะ
โอ้ความหมายเป็นอ่ามันเป็นของป่าไม้
เออมันบ่ ของป่าไม้
ครับ
ของหมู่บ้านจังซี่นะ
ครับผม
บ่สามารถที่ว่าจะ ทำวัดได้อ่า
อืมว่าสามารถที่จดทะเบียนเป็นวัดได้
ทำวัดที่ถูกต้อง จ้ะ
ครับผม
แต่ว่าคันเฮาซื้อที่ออกไปแล้วนี่คือสามารถจดทะเบียนได้จังซี่นะ
ครับผม
สามารถสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้จังซี่นะ
โอ้ โอ้นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่พระอาจารย์ยังบ่เฮ็ดอีหยังที่มันเป็นถาวรให้มันชัดเจน ว่างี้จังได
ก็เว้าถึงเฮ็ดถาวรนี่มันก็อยู่ได้
โอ้
อยู่ได้เพิ่นก็ให้อยู่
แต่ว่าเป็นวัดบ่ได้
คล้าย ครับคล้ายๆแบบคำชะโนดเฮานั่นล่ะ
อืม ครับผม
อ่าอันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้มันเป็นจังซั่น เจ้าผมว่าอยู่ เป็นจังไดก็สิได้ซื้อที่ซื้อทางเติมขึ้นมาเนาะว่าซั่นดอก มันเป็นป่าสงวนเป็นป่าสงวน
ครับป่าสงบนเนาะ
ครับผม ครับผม
เพื่อเฮาอยากสร้างไอ้โบสถ์เนาะ
ครับผม
อ่าสร้างโบสถ์นี่บุญใหญ่เด้เนาะโบสถ์ถึงน่ะคันได้สร้างได้เฮ็ดได้สร้างนำกันเนาะ
ครับผม ครับ
ก็สิอาศัย เอฟ ซี ล่ะเนาะอยู่ทางไกลเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้เนาะเมืองไทยเฮาก็ได้เนาะ
ครับเพิ่น ครับผม
อืม
เพิ่นเพิ่นสิขายหลายปานใดล่ะที่อาจารย์
โที่ก็ประมาณสี่สิบกว่าไร่นี่ล่ะ
โอ้ยคือสิหลายแต่เฮ็ดจังได๋สิย่างอ้อมบัด
โอ้ก็เฮ็ดใหญ่ๆพุ่นล่ะเนาะเฮ็ดเป็นวังพุ่นล่ะเนาะคันมันมีก็ได้
โอ้ยก็เอาจักสองสามไร่มื้อนี่ก็สิพอมีศรัทธามาซอยอยู่อาจารย์กันฮอดสี่สิบไร่ที่ไปหาทางไหน
เออก็
เอฟ ซี ก็ได้
เฮาค่อยๆซื้อไปเนาะ
โอ้
อืมค่อยๆซื้อไป
ซื้อไปเทละไร่เทละไร่ตื้มไปเรื่อย
จ้าเอาทีละหน่อยเนาะ
เอาครับผม ครับผม แล้ววันนี้ เว้าหลายมันใหญ่ห้างวันนี้จ้อเข้ามาเราที่อาจารย์วันนี้ผมว่าที่ถามว่า
โอ้
เลขสามงวดที่ผ่านมานี่เป็นเลขจังไหนเลขนิมิตบอกให้เลขได้มาจังไหนอาจารย์ค่อยถูกมาสามงวด
เป็น เอ่อก็เว้าถึงก็เป็นเลขนิมิต
ครับผม
เอ่อเพราะว่าตีสองเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยจะมานั่ง
มานั่งสมาธิ
นั่งเพราะว่าจะเป็นเป็นจิตของผมเลยจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
อ่าเป็นจิตของอาจารย์เลยจังซี่นะ
ครับผม
ตีสองหรือตีสามต้องมานั่งอ่า
อืม
นั่งจนถึงตีห้าเสีย นั่งสงบสงบสงบอยู่นั่นล่ะ
อืม
นั่งไปนั่งมาก็มีคนมาเว้าเนาะ มาแซวกันเนาะ ผู้นั้นก็เว้าจังซี่ผู้นี้ก็เว้าจังสั่นจังซี่นะ
ในนิมิตท่านได้ยินเสียงสมอาจารย์
ได้ยินเสียงอ่าได้ยินเสียงแล้วมันก็แกล้งไปจังซี่นะ
อืม ครับผม
อ่า สำหรับเอ่อบุคคลที่บ่ว่าจะเป็นพระสงฆ์
ครับ
เอ่อหรือฆราวาสคันได้นั่งนี่ คันนั่งไปคักๆนี่มันก็สิแจ้งออกดอก
โอ
มันก็สิเห็นหันเห็นนี่ดอกจังซี่นะ
้ ครับผม
อ่า มัน แบบว่า รู้ได้ด้วยตัวเองสินะ
โอ้รู้เลยด้วยตัวเองเอาเอาเอาง่ายๆว่าเปลี่ยนเรื่องของจิต
ครับ ครับผมเป็นเรื่องของจิต
เนาะครับ ครับผม แล้วบัดนี้เพิ่นว่าว่าจังจังใดบัดนี้อาจารย์
เอ่อกลุ่มแรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็นั่งแซวกันนี่แหละอยู่ในป่านี่แหละเพิ่นก็บอกว่าเออ
ครับ
เลขมาเด้อเลขหนึ่งห้าแปดวางสิล่ะ
เลขหนึ่งห้าแปด
จ้ะ
หมายหมายถึงงวดนี้เฮือนงวดใดอาจารย์
งวดนี่แหละครับงวดวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
เอ้า มีงวดนี้อาจารย์ เอ่อได้ยินในเขาเจ้าว่าถือฮอดสามตัวงวดใดท่านอาจารย์
เอ่องวดที่ผ่านมา
สามตัวแตกหมู่นี่เขาเจ้าว่า
จ้ะ ก็คล้ายๆกันนี่แหละแบบเดียวกันนี่แหละ
ครับผม
อืมคนมาเว้าสู่ฟังนี่แหละเพิ่นก็บอกว่า ห้าแปดสามบาง
โอ้ย
วางเสีย
ผมไปอยู่ไสหรอ
เอ่อพี่บุญก็สร้างพญานาคอยู่เลยเนาะเออเฮ็ด้บุญเฮ็ดทานอยู่คือกันนั่นแหละเนาะ
ว่าโอ ย เสียเสียดายเด้ว่ามาเนาะอาจารย์ วันนี้งวดนี้ก็เพิ่นเพิ่นว่าจั่งซั่นบ่
เพิ่นก็วางสั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าตัวใดก่อนอาจารย์
เพิ่นว่าหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
อ่ากลุ่มหนึ่งเด้
กลุ่มหนึ่งเอ้าเฮ้ย
อ่า
จะกลุ่มแล้วนี่อาจารย์ก็ส่งสิหลายตัวเถอะ
มีสองกลุ่ม
โอ้มีสองกลุ่มเท่านั้นเออทำใจได้อยู่ทางล่างซั่น
อืมสองกลุ่ม เออไปอีกกลุ่มหนึ่งแล้ววางสิง่ายเปอร์เซ็นต์เอาน้ำแน่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
เจ็ดหกสามหรือวางสิล่ะ อ่า
เขียนเขียนไว้เขียนหกสามกับหนึ่งห้าแปด มีสองกลุ่มอยู่ในนิมิตน่ะมาโซเลกัน
แม่น
จะสิเป็นพุ่มเป็นหยังนี่บ่อาจารย์
ก็ที่ประมาณนี่แหละครับคิดว่าเป็นภูมิหรือเป็นเทวดาเพิ่นอยู่สินะ
เพิ่นอยากให้มาเฮ็ดมาสร้างอยากให้มาซื้อที่ให้แล้วบ่ฮะ
ครับแล้วก็ฮ้องขึ้นที่บอกว่าเออเลขล่างหาสองเด้อวางสิ
ห้องกินเลย
แม่นเอาหาสองน้ำแน่เลขล่างมาซะเนี่ย
โอ้เอา
วางเสีย
วันนี้ละคักแล้ว วัดงวดวัดงวดบุญพระรวยมาหอดเปลี่ยนจังไดเนาะวันนี้เนาะพา เอฟ ซี ไปทางไหนอีกเนาะผม งวดผมว่าข่าวว่าเจ้าผมได้ยินข่าวอยู่ดอกว่าเอ่อ เลขพระอาจารย์วัดป่าเขาแล้วเขาสองสามงวดติดต่อกันมาแล้วว่าซั่น ผมก็เลยว่าโอ้ยหาโอกาสไปหาหาโอกาสไปหา อันอาจารย์ก็น่าแต่ว่ากับว่า มันก็ไกลเติบละ
จ้า
ว่าใครได้เข้ามาจักเกีย บัดนี้บัดนี้ผม
เนาะได้ใส่ได้สอย
มันมันบ่ได้ดิอาจารย์ มันมันบ่ได้ซื้อห้าบาทสิบบาทบ่ได้เดี๋ยวนี้มันใบละร้อยสิบบาทพุ่นน่ะลอตเตอรี่นะอาจารย์
อืม
ใบละร้อยสิบบาทเดี๋ยวนี้ อ๋อ โอ้เดี๋ยวซูมกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยกันเด้ออาจารย์ขอโทษเด้อครับ ซูมกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเพิ่นสิได้เห็นชัดๆงวดสิมานี่เพิ่นสิได้มาซื้อที่เขาวัดแต่ว่าเพิ่นว่าซื้อที่เขาวัดก็ดีที่อาจารย์ ผมเดินสายเฮ็ดบุญอยู่นี่ไปวัดนั่นวัดนี่ยังบ่มีโอกาสได้ซื้อดินเป็นของวัดดิ
อืมครับ
ยังบ่มีโอกาสได้ซื้อดินเป็นของวัดมีเที่ยวนี่ละ จะได้ซื้อดินเป็นของวัดนะ
ไฟฟ้าเฮ็ดยังไฟฟ้าน่ะ
ไฟฟ้าก็ยังบ่เฮ็ด
นี่แล้วกำลังเดินเสาไฟมาเนี่ย
โอ้เอ้ายังบ่มีไฟฟ้าบ่วัดเฮาน่ะอาจารย์
เก้าเสา ยังแล้วก็ต้นละพันแปด
ต้นละพันแปด
จ้า
เสาไฟฟ้านี่
จ้าเสาไฟฟ้า
ห้วยผู้ใดเฮ็ดไฟฟ้านี่มันสว่างไสวที่ชีวิตเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าสว่างสั่นละกำลังมือนี่เขาจะมาตั้งเสาแล้ว
ครับผม เหมือนว่าตั้งเสาตอนนี้งบประมาณพอหรือบ่อาจารย์
ก็งบประมาณก็มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อย
โอ้มีผู้มาเรื่อยๆอยู่
ครับไปเฮ็ดไป
เอฟซีเก่าที่เคยซอยเฮ็ดซอยสั่งเนาะ
จ้าจ้า
มันก็ซอยมาเรื่อยๆอยู่บ่
เพิ่นก็ซอยอยู่สินะ
ครับ
เพิ่นก็อีตนนะเนาะ
ครับผมครับ
เฮ็ดจังได๋ก็อาศัยเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
แต่เฮาสิไปอาศัยผู้ใดเว้ย
เอา
อาศัยญาติโยมมาละ
ครับผมเอาจังซี่ซะอาจารย์ว่านี่ให้ผมเฮ็ดพญานาคทั้งพุ่นแล้วก่อนคันแล้วแล้วผมก็สิมาซอย อ่าทั้งอาจารย์ซื้อที่ซื้อทางเข้าวัดนี่ล่ะอาจารย์เด้อ
สาธุสาธุ
อัน ครับผม แต่ว่ากับว่าแม่นอ่าตัวผมผู้เดียวดอกผมสิมาเป็นสะพานบุญบอกบุญให้ เอฟ ซี จังซี่นะ
จ้า
เนาะ วันนี้ผมสิสรุปตัวเลขนี้วันนี้มันหลายหน้าที่แล้ว เอฟ ซี เขาเจ้าสิให้ผมในบัด
ครับ
เอาบัดนี้ขออนุญาตสรุปตัวเลขในส่วนของอาจารย์วัดป่าเด้อพ่อพี่น้องเนื่องจากว่า สามงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวตรงก็คือห้าแปดสามเลยดิ อ่า ก้อนหน้านั้นก็เข้าสองตัวนะอาจารย์เนาะ
เก้าสี่
เก้าสี่เข้าเข้าได้สองตัว
แล้วก็ แล้วก็ข้ามไปอีกงวดนึงคือหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อ่ากับห้าสาม
ครับผม
อ่ากันไล่มากก็ได้
ว่าแล้วตั้งแต่อาจารย์ไปเดินธุดงค์อยู่ทั้งผู้สามเดือนมาไปว่านั้น
สามเดือนจ้ะ
ไปเดินธุดงค์อยู่ทั้งผู้ผมยังบ่ได้มีโอกาสมากับ นมัสการอาจารย์นี่หัวกะมานี่ดิ
จ้า
เนาะ
สาธุสาธุเนาะ
พอดีไปเอาวารมีคักๆแล้วก็มาปล่อยเลขให้ถือตัววันที่
คิดว่าจังซั่นล่ะก็ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอืม
<laughs> ครับผมครับ เอากับสรุปตัวเลขเด้อว่าเพื่อนว่าอาจารย์มั่นใจตัวใดเราหนึ่งห้าแปดกับเจ็ดหกสามนี่อาจารย์
เอ่อคันมันใจก็หนึ่งห้าแปดจ้ะ
ขึ้นขึ้นมากนะขึ้นมากพิเศษ
มัก มักพิเศษเลยขึ้นหนึ่งห้าแปด
มัก มักพิเศษขึ้นหนึ่งห้าแปดนะอาจารย์ครับผม
แต่ว่าอยู่ในนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
ครับผม อยู่ในนี่เหรอที่อยู่ในหนึ่งห้าแปดนี่บ่ครับอาจารย์ครับ
จ้ะ จ้ะอยู่ในนี่ล่ะครับ
เอาบ่วงกลมดอกขีดเส้นใต้เอาวงกลมเพิ่นว่ามันบ่ดี
จ้ะ
ขีดเส้นใต้เอาอาจารย์มักหนึ่งห้าแปดแต่ว่าห้าสองนี่ก็ผู้ใดมักบนก็ใส่บนผู้ใดมักล่างก็ใส่ล่างเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ